โอ้มาพอดีหลวงตาเลย เออ หลวงตาไปจะไดมาจะไดน้อนี่
สิไปพระ สิไป สกลนคร
ไปสกลนคร โอ้เดี๋ยวก็เด้อหลวงตาขออนุญาตจะเข้าเดี๋ยวบ่
เขาเห็นอย่าง
ว่าสิถามข่าวว่าไปจะไดมาจังไดนี่
สิถามข่าวอีหยัง
ถามข่าวหลวงตาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลวงปู่ใดก็
ไปวัดหลวงปู่มัน วัดไอ้พุทธวาสนี่นะ
โอ้อันนี้ธุดงค์ธุดงค์มาตาไสครับนี่
เออเอา บ่รู้ว่าบอกบ่ถือว่าทั่วประเทศละเจ้านั่นเอง
การเดินทางปลอดภัย
หนึ่งร้อยสี่สิบหกรูป อันสี่อันสี่ศูนย์ยอดผ้าป่า หางยอดผ้าป่ามันสี่ศูนย์
หางยอดผ้าป่านี่สี่ศูนย์
อืม
เดินทางมาบ่มีความฝันความหยังเนี่ยบ่ปู่
ผมยังเมื่อวานนี้เอง ผมมีหรอก
ย่างหมู่บ้าน
เออย่างมาจากประสาทมามันนี่เมื่อวานนี้ไม่ไปนอนอยู่คืนนึง
โอ้นะครับ
นี่มือที่สอง
โตเน้นๆโตหนักๆ
ว่านี่มา
หนึ่งหนึ่งใดก็ปู
หนึ่งสี่หกเนี่ยมั้ง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง